สวัสดีคนที่เข้ามารับชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้อยู่กับผม Am Zero เราอยู่ในเกม Dragon Ball Legends กันอีกแล้วนะครับ ตอนนี้ก็เป็นช่วงของตัวละครใหม่เข้ามานะครับ นั่นก็คือ Goku Super Saiyan Saga ของฟรีเซอร์นั่นเอง เดี๋ยวเราก็มาดูข้างตู้ก่อนนะครับ ว่ามันมีอะไรแบบเจ๋งๆกันบ้าง แต่ผมดูแล้วส่วนใหญ่ก็มีแต่ตัวดีๆทั้งนั้นเลยนะ และตัวละครพวกนี้ผมก็ดาวยังไม่7ดาวด้วยบางตัว ก็คุ้มค่าที่จะเปิดมันอยู่ครับ อย่างโงกุลตัวนี้ครับผมโงกุล Ultra Instinct ไซก็ยังไม่ถึง7ดาวเลยนะ ก็เดี๋ยวว่าขอให้มันถึง7ดาวครับผมจะได้ทำเซนไคให้มันทีเดียวไปเลยเอาละครับก่อนที่เราจะไปดูการสุ่มกันเดี๋ยวเราไปดู skill ของตัวละครของมันกันสักนิดดีกว่าครับผมไปกันเลย เอาละครับ เพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราก็มาเริ่มการสุ่มกันเลยดีกว่า แต่ก่อนจะไปสุ่มครับ เราก็ต้องมาเกลือกันก่อนนะ เพื่อเป็นการแบบขัดดวงไว้ครับผมไปสุ่มจริงเราจะได้ไม่เค็มนะฮะ แต่ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยได้ตัวที่ต้องการเลยอ่ะคือสุ่มหาอะไรก็เค็มตลอดเลยครับผมไปสุ่มตัวคังมาไอ้ตู้ของอะไรนะช่วงนี้มันเป็นของ เบจิโต้บูกับซามัสนะ แต่ก็ไม่ได้เลยครับเพราะฉะนั้นเลยคลิปมันเลยยังไม่มาไงเดี๋ยวผมสุ่มได้เมื่อไหร่เดี๋ยวผมจะมาทำคลิปให้ดูแล้วกันนะ <laughs> แต่ไม่รู้จะได้ไหมครับผมโดนไปแบบเยอะมากอะตอนเนี้ย เดี๋ยวก็สุ่มไปเรื่อยๆแล้วกันครับผมเดี๋ยวได้ตัวมันเมื่อไหร่เดี๋ยวจะทำคลิปมาให้ทุกคนดูแล้วกันนะครับว่าผมโดนไปเท่าไหร่แต่แค่แบบว่ายังขนาดยังไม่ได้ครับผมยังโดนไปโคตรจะเยอะเลยตอนเนี้ย มาครับมาครับยังไงครับผมเป็นไปไม่ได้ที่จะได้ตั้งแต่แบบการสุ่มครั้งแรกฮะ เอ้ยตามบัลลังก์ไปครับแล้วก็เสมอ ไม่น่าได้อะไรครับผม โอ้ยอะมาเลยฮะมาเลยมา ตอนนี้ผมก็มีอยู่ 7,000 กว่านะครับ จะได้สักตัวไหมเนี่ย 7,000 เนี่ย ขอสักตัวหนึ่งก็แล้วกันนะ มาครับมันก็ยังฟ้าเขียวๆอยู่นี่แล้ว เอาไงเป็นไงครับเป็นไงครับ ต่อยชนะครับผม ยิงชนะก็การันตี Sparking ให้เราครับ Golden Full ให้เราด้วยครับยังไงครับยิงชนะครับผมมาการันตี Sparking ให้เราแล้วจะได้อะไรเนาะ เอาจริงแบบว่า Extreme โกฮังกับคูริลินยังไม่ได้เลยเนี่ย มาเลยมาเลยเอา Extreme ก่อนก็ได้มา เป็นวันปลอบใจก่อน ก็ไม่มีอะไรเลย <laughs> ได้ฟรีเซอร์มาตัวหนึ่งครับไป การนี้รอบ700ก็ไม่น่าได้อะไรนะเนี่ย นั่นไงโอ้โหแต่ Sparking มาเป็นเข่งเลยครับโอ้โหอะไรวะเนี่ย เยอะแยะไปหมดเลยโกคู บูฮังเหรอ คูเลอร์โอ้โห ตัวตั้งแต่สมัยไหนวะเนี่ย เอาละครับต่อไปเป็นรอบ 1,000 การันตี Extreme ครับผมขอ Legend Limited สักตัวก็ได้มา แต่ก่อนนั้นนะครับขอเคมอีกรอบนึง โอ้ยแม่งเอ้ยเปิดไปก็มีแต่ฟ้าเขียวๆครับผม สีแดงขั้วโลกนอกโลกนี่ไม่มีให้กูเลยนะ ได้ Sparking มา1ตัว มาครับรอบการันตี Extreme ให้เรา ขอดีๆเถอะนะ Legend Limited สักตัวครับมา ขอตัวหนึ่ง อะไรก็ได้ก่อนมาครับเป็นรางวัลปลอบใจก่อนที่แบบโกคูซูเปอร์ไซย่าจะมาเฮ้ยโหลดนานโหลดนานครับโหลดนาน มีอะไรแบบดีๆไหมโหลดนานเนี่ยขอดีๆตัวหนึ่งอะตัวเดียวตัวเดียวฟ้าเขียวเขียวโอ้ขอบคุณครับผม มึงเปลี่ยนบรรยากาศให้กูบ้างก็ได้นะกูเอียนเอียนกับบรรยากาศนี้จริงๆเลยครับหลบหมัดต่อยได้ครับยังไงยังไงครับ เรดฟูครับแปลงเป็นซูเปอร์ไซย่าแล้วยิงขึ้นไปครับผม ยิงแพ้เฮ้ยเฮ้ยเบจิต้ามาช่วยหรืออะไรเนี่ย เป็นซูเปอร์ไซย่า3ครับผมหมัดมังกรทะยานขึ้นไปฮะจะมีอะไรดีๆให้เราหรือไม่ครับมารุ้นครับผมมีอะไรมีอะไรไหม Sparking โอมันขึ้น skip อ่ะ โอ้ยดูท่าจะไม่ได้อะไรครับผมโอ้โห Sparking มาเป็นเคงอีกแล้ว เฮ้ยในตู้นี้มันมี Legend Limited วะเนี่ย อะไรวะเนี่ย นะครับ step ที่6ไปอีก1,000ครับผมมันมี Legend Limited ไหมเนี่ยไอ้เหี้ยหรือมันเป็นของหลอกวะ สักตัวดิอะไรของมึงเนี่ย โอ้ฟ้าเขียวแล้วครับ5 พอร์ตครับ ยังไงยังไงครับรอบนี้ยังไง ยังไงจ๊ะหลบมาต่อยได้แล้วครับ เฮ้ยตัวหนึ่งดิ แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าฮะ ยิงชนะไหม ยิงเสมอกดแม่งเลยฮะ เฮ้ยได้อยู่ครับผมได้มาแล้วครับโอ้ โอเคโอเค เป็นโกคู Legend Limited Super Saiyan 3ครับผมโอเคได้อยู่ได้อยู่ไอตัวนี้ผมก็ดาวน้อย โอเคครับพอแบบไปวัดไปวาได้อยู่ดีกว่าไม่ได้อะไรเลยครับผมมาครับ Legend Limited ตัวแรกเรามาแล้ว ต่อไปครับเอาโงกุลให้ได้ โกคูโกคูเถาไปไปมาครับแปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าครับผมมีอะไรไหมมีอะไรต่อจากนี้หรือไม่ครับไม่มีใครมาครับผม ยังไงครับโอ้ ยิงชนะครับผม เอาไปแดกแล้วฟรีเซอร์แบบเต็มๆโอ้ sparking 2ตัวครับผม ดูจากสภาพแอนิเมชันก็นะก็ประมาณนี้แหละ เฮ้ยมึงเปลี่ยนบรรยากาศให้กูบ้างดิ มึงจะฟ้าเขียวๆหมดเลยหรือไงวะเนี่ย โอ้โห โคโลกกับดราก้อนบอลครับผม เฮ้ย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 พอมีลุ้นครับพอมีลุ้น เอ้ยสีทอง ถ้าสีลุงนี่แบบมีโอกาสได้สูงอยู่นะ ต้องเป็นสีลุงแล้วโกคูจะต้องแปลงเป็นซูเปอร์ไซยาบูน่าจะการันตีให้เรานะการันตีตัวใหม่อะไรแบบนี้นะ มาครับมีอะไรไหมเนี่ย sparking ครับเป็นเบจิโต โอ้โห บรรยากาศขนาดนั้นคือเบจิโต้ตัวเดียวใช่ไหมเนี่ย โอเคครับผมมา700ครับ มาที่รอบ700 Chrono Crystal จะมีอะไรให้เราหรือไม่ครับผม ขอไม่ใช่สีเขียว ไม่ใช่สีเขียวก็จะพอมีลุ้นได้อยู่ฮะ5 พอร์ตอีกแล้ว ไม่แปลงเป็นซุปเปอร์ไซย่าด้วย โอ้โหต่อยวืดวืด skip เลยฮะ แบบนี้ไม่น่าได้อะไรนั่นไง sparking 2ตัวโกคูกับบาดักฮะ มาครับรอบการันตี extreme เฮ้ยขอดีๆหน่อยดิบรรยากาศดีๆอ่ะขั้วโลกนอกโลก มาอะไรก็ได้ฮะ ที่ไม่ใช่เขียวๆเฮ้ยโอเคครับผมเฮ้ยพอคุยกันได้อยู่ ขั้วโลกแล้วครับ5 pot ใช่ไหม นี่นะตุยทองไปหนึ่งทีครับ เฮ้ยสีลุงครับผมสีลุงโบลี่มาด้วยนี่ดัน นี่อันนี้กระแทกหน้าไปหนึ่งทีครับ แล้วก็ฟิวชั่นเป็นเบจิโต้บลูครับผมเฮ้ย มันน่าได้แล้วนะอย่างเงี้ยมันน่าได้แล้วมันการันตีให้เราอยู่แล้วแหละแล้วมันน่าได้ด้วยเนี่ย แต่ที่แบบมันน่าจะได้แน่ๆก็คือโกคูจะต้องแปลงเป็นซูเปอร์ไซยาบูไหม อันนั้นผมแบบ ไม่มั่นใจแบบ 100% นะแต่ผมคิดว่ามันน่ามีโอกาสได้ตัวใหม่หน้าตู้อะสูงมากเลย แต่ถ้าผมได้แอนิเมชันนั้นเดี๋ยวก็มาดูกันครับว่ามันจริงหรือเปล่า มาครับเป็นอะไรครับเป็นอะไรครับ Legend Limited ยังไม่อีกเอ้ย Fake เอา Legend Limited เป็น บาดักครับผม โอ้ยไอตัวนี้กี่ดาวแล้ววะ ยังครับยังมีตัวสุดท้ายเปล่าตัวสุดท้ายครับตัวสุดท้าย ตัวสุดท้าย Sparking เป็น Legend Limited แต่มันขึ้น skip อะโอ้บาดักอีกแล้วไอ้เหี้ย บาดัก2ตัว เอ้ยตัวอื่นก็ได้นะโอ้โหได้อุตส่าห์ได้ Legend Limited 2ตัวฮะ เป็นโกคู UI ก็ได้ จะแบบหัวขาวหัวดำเอาหมดอะ มึงบาดักมา2ตัวทำไมวะเนี่ย โหจาก 7,000 ตอนนี้เหลืออยู่ 1,846 แล้ว มาครับ มาเคมอีกรอบนึงมา ตอนนี้ผมได้ Legend Limited มา3ตัวแล้วนะโอ้โหแต่ยังไม่ใช่ เป้าหมายที่เราต้องการเลยสักตัวฮะ skip ไป โอ้ยมาคือขอร้องละ เอาตัวเดียวก่อนเนี่ย มาครับ รอบที่6ครับผม step ที่6โหลดใหม่แบบนี้โหลดใหม่แบบนี้ โหลดใหม่ตัวใหม่ด้วย อย่าโหลดใหม่อย่างเดียวอย่าโหลดเยอะ เฮ้ยนอกโลกยานจาโคไปครับ เฮ้ยเฮ้ย แบบนี้มัน เฮ้ย พอมีลุ้น เฮ้ยแปลงเป็นซุปเปอร์ไซยาบูนี่แหละ ไอ้โบลี่มาครับผมมันต้องแบบนี้แบบนี้คือได้แล้วใช่ไหม มันต้องแบบนี้ครับลองมารอดูฮะว่ามันใช่หรือเปล่ารอดูครับรอดู ใช่ไหมใช่ไหม มาลีมาสิมาสิมาสิ มันต้องได้นะครับ นี่เตะพลังครับ ชกไปหนึ่งที มาครับมารอลุ้นครับ Extreme กูลินกับนี่ยังไม่ได้เลยเนี่ยกับโกฮังอ่ะ จาเนมบ้าครับเฮ้ยไม่ขึ้นสคริปต์เป็น โกคูซุปเปอร์ไซย่าครับผมวู้ฮู้ ในที่สุดก็ได้แล้วครับ โอเคครับผม mission complete ไปโอเคขอแคปหน้าจอไว้สักหน่อยครับ เฮ้ยอย่างนั้นก็แบบ คุณลินกับโกฮังมาให้หน่อยไม่ได้เหรอ โอ้ย จบแบบสวยๆเลยเนี่ย โอ้ไม่มาครับไม่มาขึ้นสคริปต์ยาวๆเลยอะ ไม่น่าได้แล้วฮะ โอเคครับผมถือว่าเรา ได้มาแล้วครับกับโกคูซูเปอร์ไซย่านะเดี๋ยวขอดู art มันหน่อยครับว่าสวยขนาดไหน โอ้แต่ผมชอบมากเลยนะ นี่ครับผม คาเมคาเมฮ่า เท่ ผมให้มันเป็นแบบ the best เลยอะร่างเนี้ยซูเปอร์ไซย่า1ยังไงมันก็ดูเท่และดูสวยที่สุดและชอบมาก โอเคครับผมก็ประมาณนี้แหละโอ้แต่เราเหลือรอบฟรีอีกรอบหนึ่งนี่ก็กดไปฮะ รอบฟรีนี่ขอโกฮังกับคุริลินมา Extreme มาเลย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  ดูท่าแบบ Extreme นี่แม่งน่าจะออกแม่งน่าจะออกยากกว่า Legend Limited อีกเลยเนี่ย สุ่มไปตั้งหลายรอบครับแม่งยังไม่โผล่หัวมาเลยเนี่ย ได้ยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ย ฟ้าเขียวๆ โอ้ยต่อยแพ้ด้วยครับเจริญและงานนี้ ไม่น่าได้แล้วครับอย่างนี้ แปลงเป็นซุปเปอร์ไซยาก็เท่านั้นละมั้งเนี่ยยิงเสมอด้วย ไม่น่าได้นะครับไม่น่าได้เลยเนี่ย ไม่ได้แล้วมั้งอย่างนี้ เรียบร้อยครับผมไม่ได้ ไม่เป็นไรครับผมเดี๋ยวผมไปสุ่มนอกรอบเอาทีหลังก็ได้นะคูรินกับโกฮัง Extreme ตัวนั้น โอ้โหจาก 7,000 เหลืออยู่800 กว่าก็โดนไปเยอะอยู่เหมือนกันนั่นเนี่ยผมนึกว่าจะเหลือเก็บไว้สัก1,000 2,000สักหน่อยแต่ไม่เป็นไรผมเดี๋ยวไปหาเพชรเอาใหม่ แต่ก็โอเคอยู่ครับเรา mission complete ถือว่าได้โกคูตัวนี้มา แม่อาร์ตมันช่างสวยงามซะจริงๆเลย ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับบ๊ายบาย
Audio Jungle.